สวัสดีครับ ผม wai4TH นะฮะตอนนี้เราอยู่ใน Terraria 1.3 World Expert นะครับผม จากเทปที่แล้วนะครับ ผมสัญญาไว้ว่า เราจะลงไปใต้โลกหรือนรก เราจะลงไปนรกเพื่อไปหาแร่แล้วก็นะครับเล่นเกมต่อไปอะไรพวกนี้แต่ปรากฏว่าผม เมื่อวานผมมีเวลาว่างระหว่างที่กำลังนั่งทำวิดีโอให้produce ออกมาเป็นคลิปนะฮะผมจึงมีเวลาเล่นแล้วก็ลงไป นะฮะได้ของพวกนี้มาครับผมก็คือผมได้ทำแร่นะฮะนี่ครับเหลืออยู่ 9 อันฮะแล้วก็ได้ไปสำรวจที่นู่นที่นี่อีกเยอะแยะเลยนะฮะ แต่ป่านี่ก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับแล้วก็ถ้ามีแบบอยู่ดีไม่มีทางไปแล้วเป็นโผล่ขึ้นมางี้แปลว่าผมใช้ ยา teleport นั่นเองนะครับผมก็ใช้เพื่อสำรวจนะเนาะในเกม Ash Block นี่ไง 596 อันเนี่ยเป็นหลักฐานได้ดีว่าผมไปนรกมาแล้วก็ คือพูดเลยว่าตอนนี้เราค่อนข้าง ที่จะหมดสำหรับ โหมด normal และเราคงต้องไป hardmode กันแล้วครับแต่ก่อนที่จะไป hardmode นะครับ เราต้องฆ่า wall of flesh ซึ่ง wall of flesh เนี่ย มันก็ต้องนะครับต้องเตรียมการนะฮะ เราจะใส่อะไรไปดีอันนี้เพิ่ม2 defense นะฮะอันนี้คนอื่นเขาใช้แล้วแบบ ทำไมมันแบบมันดูดีนะ แต่กูนี่มันยังไงไม่รู้อ่ะ อาจจะช่วยครับ น่าจะช่วยนะเวลา dash อ่ะแล้วผมก็มี รองเท้า Obsidian Water Walking Boot คือเดินบนน้ำได้เดินบนบล็อกที่เป็นไฟได้แต่ว่าเดินบนลาวาไม่ได้ครับอันนี้ แย่มากเลยClimbing Gear นี่ไม่น่าจะใช้นะเวลา <laughs> ไปสู้นะเอา accessory ไหนได้อีก Flipper ว่ายลาวาเหรอ ไม่น่าจะใช้ไม่น่าจะใช้อาวุธที่หลักที่เราจะใช้นะครับก็คือดาบไว้ตีไอ้พวกตัวเล็กๆทั้งหลายแล้วก็ Molten Fury เพื่อยิงจากระยะไกลนะฮะ damage ก็ค่อนข้างแรงอยู่34 damage range อันนี้ป่ะ Ranked หรือว่า range damage <laughs> แล้วก็ Water Bolt นะครับก็รี่เลยนะเมิงอันนี้จะยิงทะลุครับจะยิงทะลุไอตัวหนอนทั้งหลายยิงจนไปถึงลูกตาได้นะฮะอย่างที่ยี่เมียเขาทำอันนี้ Demon Sight ก็แรงนะครับผมส่วน Speed Gun ก็ยิงทะลุแต่ว่าตอนนี้ ผมคิดอยู่ว่า ผมจะใส่ชุดไหนดีระหว่าง Molten กับ ชุด อะไรนะ หรือว่ากูทิ้งไปแล้ว <laughs> กูอย่าทิ้งนะ ยังอยู่ชุด Meteor นะครับเพราะว่าใส่อันนี้เราจะได้32 Defense แต่ถ้าใส่อันเนี้ยเราจะได้23ซึ่งมัน ต่างกันตัวเลขแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับผม อันนี้พวกตีบวกของ accessory นี่ก็สำคัญอยู่นะ อันนี้เพิ่ม melee speed อ่ะไม่น่าใช้ defense ดีมาก 1 defense เดี๋ยวกูมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม กูมีอีกอันนี้ไว้ไหนล่ะ อันนี้ violence อันนี้แพงเลยครับ แล้วก็อันนี้ damage ก็ดีนะครับ melee speed เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะขอตีบวกหน่อยแล้วกันมีจำได้ว่าตังค์ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าผมตีบวกของนู่นของนี้ไประหว่างที่อยู่นอกเกมนะจ๊ะ เราจะตีบวกอะไร ตีบวกนอน โอ้ยแม่งสี่เลยอ่ะอันเนี้ย อันนี้เดินบนลาวาไม่ได้ใช่ไหมกูจะใส่ดีไหมเนี่ย นะ ใช่ไหม เพราะว่ามันก็ไม่มีบล็อก อันนี้ค่อยๆ regenerate แถมเพิ่ม4 defense ด้วย อันนี้ melee speed ตีที2โก กูมีทั้งหมด6โก ตี3ทีกูเกี้ยงครับ เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างที่จะหมดหนทางและอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดนะครับ และเราก็มีสลามคู่ใจอันนี้อาจจะช่วยในการสู้หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ strategy นี้ค่อนข้างที่จะ ไม่รู้ดีว่ามันดีหรือไม่ดี เพราะผมก็ไม่ได้เล่น Terraria คนเดียวมาบ่อยนักนะฮะ ส่วนใหญ่จะเล่นกับเพื่อน เหมือนทุกเกมที่เราเล่นมา อ่ะ อย่างน้อยก็อธิบายไป 4 นาที ครั้งนี้ดีขึ้นตรงที่ผม จับเวลาด้วยว่าผมเล่น ไปนานเท่าไหร่แล้วว่าถ่ายไปนานเท่าไหร่แล้ว เวลาพูดเราจะได้กะเวลาได้ว่ากูไม่ได้นั่งพูด 20 นาทีหมดเทปหนึ่งสรุปกูไม่ได้ตีบอสเลยพวกนี้นะฮะ 4 นาทีก็เป็นเวลาที่สมควรในการพูดแล้วก็มึงจะขัดกูทำไมเนี่ยฮะ เทปที่แล้วนะฮะ คุณภาพ การ commentary อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเมาอย่างหนักเลยครับ เมื่อวานโคตรเหนื่อยเลยฮะ ไม่รู้ทำไมนะฮะ วันนี้ก็เหนื่อยนะครับผมที่จริงเนี่ยผมไม่ได้ นอนไป2 ชั่วโมงเองนะ ตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าอะไรไม่รู้คิดนู่นคิดนี่นะคนเราอ่ะ เออ แต่ก็ต้องไปเรียนอยู่ แล้วมึงจะมายุ่งอะไรกับชีวิตฉันเนี่ยออกไป กูไม่มี banner เหรอวะจำได้ว่ามี banner Hellbat อยู่นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช้ไป ฮึม นี่ครับ เอ้ย โดดเลยครับ โดด เอ้ย แล้วตีครับ เอออย่าอย่าอย่า ต้องตีจากระยะไกลว่ะเฮ้ย ใช้ดาบไม่ค่อยถูกใจป่าสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราขอดูทางก่อนครับ ยาวพอไหม นี่ถือว่ายาวพอไหมสำหรับการสู้ครั้งหนึ่งอะนะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ต้อง อ้าว เดี๋ยวนะ เหมือนว่ากูจะลืมเอาตุ๊กตามา เหมือนว่ากูจะลืมเอาตุ๊กตามา มัวแต่คิดไงไว้ มัวแต่คิดไง เป็นไงล่ะ เอาไหนๆก็ไหนๆ เดี๋ยวเก็บตังค์ใช่ไหม แล้วก็เก็บของ แล้วก็ เอาตุ๊กตาไกด์เรามี 4 อันครับผม เรามีโอกาสในการลอง 4 ครั้งนะฮะ อ่ะ แล้วธนูนี่ อันนี้ธนูที่อัปเดตใหม่นี้ เวลาใช้ Molten Fury พวกลูกธนูธรรมดานะฮะ อย่างลูก ธนูพวกนี้มันจะกลายไปเป็นธนูไฟ ซึ่งเพิ่ม damage นั่นเอง มีอะไรอีกไหม อย่าพลาดอะไรอีกนะ ไม่อยากพลาดแล้วอ่ะบองตรง บองตรง saddle หมวก Heart Lantern อันนี้น่าจะช่วย อันนี้น่าจะช่วย แล้วก็จริงๆผมยังไม่ได้ไปลง dungeon เลยฮะ ไม่ได้สู้กับ Skeletron แต่อ่ะ เราจะลองไป hardmode กันแล้วกัน dungeon จะยังไม่โหดมั้งจำได้ว่า dungeon จะโหดหลังจากที่เราฆ่า Plantera ไปนะครับผม ตุ๊กตาพร้อม โคมพร้อม แล้วก็แคมป์ไฟหนึ่ง เราจะ เดี๋ยว ขอลงก่อน ลงนี่มันไม่ค่อยปลอดภัยเสมอไปนะฮะนั่นไง พูดปุ๊บ โดนปั๊บนะจ๊ะ โดนปั๊บเลย โดนปั๊บเลย ทางสิ้น ตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะพอ ผมว่าน่าจะพอ หรือก็ลองก็ได้ เรามีโอกาสลองตั้ง4ครั้งนะฮะ ถึง9ซะที่ไหน จะลองกันเลยเทปนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราเสียเวลามานานพอแล้ว ประชาชนของ wai4TH ถ้าเราเสกตรงนี้ บอสควรจะ เอ้ย มึง ขอกูอธิบายก่อนอธิอะไร นะฮะ เสียงดี หน้าจอดีนะ ไม่อยากปาด มึงอย่าพึ่งโด อย่าพึ่งได้ปะ ขอกูหายใจก่อนได้ไหม งั้นเดี๋ยวเราต้อง set up ไอพวกของช่วยในการ heal นะครับ แคมป์ไฟ แล้วก็ heart นะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวอย่าลืมเดินเดินมาเก็บคืนด้วยนะฮะ Heart Lantern นั้นหายากต้องลำบากจากแดนไกล ผมไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันช่วยได้เท่าไหร่นะ คือผมเป็นคนที่ เวลาทำอะไรอ่ะ มันต้องให้เห็นชัดๆว่าสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นทำแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อตัวกูจริงๆ ไม่ใช่มั่วนิ่มนะครับ แล้วมึงค้างทำไมเกม เกือบแล้วเกือบแล้ว แค่สู้กับอีพวกสัตว์นรกข้างในนี้นี่ผมก็ เครียดแล้วนะครับผมมึงยิงมาจากซอกอะไรวะเนี่ยฮะ มึงยิงมาจากซอกอะไรอีพวกตัวนรกทั้งหลาย เออโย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 ใจเย็นใจเย็น เสียเวลาเทปนี้เป็นค่าตัวไอ้พวกนี้แทนแล้วกันนะครับ อันนี้แล้วก็ตอนกูเดินมาทำไมกูไม่รีบวางวะ แล้วก็ โอ้ยตายแล้ว เอ้ยโอ้คิดว่าลาวา คิดว่าลาวา ไข่สั่นกันเลยทีเดียวแล้วก็วาง แคมป์ไฟอีกเล็กน้อย นะครับ ไกลมากไหมเนี่ย เดี๋ยวเปิดแมปนิดนึงนะ รบกวนตานิดนึงคนดู น่าจะเกินแล้ว เอ้ย จะมีรูทำไมตกไปตาย เพลงในนรกนี่เปลี่ยนไปนะครับ ใช่ไหม เปลี่ยนไปอ่ะ ไม่ใช่อย่างเงี้ยเมื่อก่อนอ่ะ แล้วก็พื้นหลังของนรกนะครับ ผมชอบตั้งแต่ดู trailer ของ 1.3 แล้ว มันช่างตราตรึงตรา มันช่างตรึงตราใจจริงๆนะครับผม เอากูสู้มึงด้วย อาวุธของมึงเอง มันจะยิงแล้ว มันจะยิงอีกรอบแล้ว นั่นไงเต็มหัวกูเลย อย่านะ ไอ้พวก demon นี่มันเหมือนทดสอบสมองของเรานะ เพราะว่าเราเห็นว่า อาวุธมันจะมาจากทางไหน แต่กูก็พ้นไม่ได้สักทีนะครับผม แล้วลาวาแม่งก็ drop แล้วไม่หายด้วย เอ้า เฮ้ย มันไหลช้ายังวะ เฮ้ย นี่คืออะไรเนี่ย มึงรีบไหลดิ ขัดใจว่ะเฮ้ย ไม่อยากขัดใจตัวเองนะครับ เทปนี้10 นาทีกูยังไม่ได้สู้บอสสักที ไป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 รีบไปด้านซ้าย กำ โอ้โห ทับขาตัวเองไว้นานเกิน ชาหมดเลยครับ ตอนนี้ ชาหมดเลยครับ เวลาอันน่าตื่นเต้นกำลังเกิดขึ้นนะครับ คนดูทั้งหลายครับ ไววี่จะได้สู้บอสแลน ถ้าเราสร้างเตียงในนรกได้ไหม ไม่รู้สินะ เพราะว่าถ้าตายปุ๊บเราก็เกิดใหม่แล้วแม่งก็ลากตัวกูไปเลยอะไรพวกนี้นะครับผม จะได้สู้ต่อ นั่นเอง ก็ถือว่าไม่แฟร์กับบอส แต่แฟร์กับกู เอ๊ะ มันก็ไม่แฟร์ทั้งคู่มัน ช่างมันเถอะครับ อย่ามาหาความหมายของคำอะไรตอนนี้เลย รีบไปให้ถึงให้เร็วที่สุดก็พอ นะครับ เฮลแบทได้โปรดอย่ามาแถวนี้ โอเค โอเค นี่คือสิ้นสุดนะครับ เลือดผมเต็มแล้ว จะรออะไรกันอยู่ล่ะคนไทย มันมาจากด้านขวาของหูฟังผมครับ นี่ฮะที่ยี่เมียเล่นนะครับ เขา เว้นระยะทางไว้คู่หนึ่งนะครับผม แล้วก็คอยวิ่งนั่นเองนะฮะ มานาผมก็ไม่ได้เอายามาเลยนะครับ อันนี้ก็ลืมคิดไปเพราะว่าผมกะว่า water อะไรว่า water bowl นี่จะเป็นพระเอกของงานนี้นะฮะ แต่ปรากฏว่ากูลืมนั่นเองนะครับผม ก็ไม่เป็นไรก็รีบเดินไปนะฮะ damage ค่อนข้างแรงอยู่ แรงมากๆ แรงมากๆ กู dash หนีก่อนนะครับ กู dash หนีก่อน ใจเย็นๆ เรามาเล่นชักว่าวโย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 ยิงครับ ยิงยิงยิงครับ ยิงยิง ยิงครับ เราเสียเวลามาค่อนข้างเยอะ บอสยังเลือดไม่ค่อยหายไปเท่าไหร่นะฮะ ยังไม่ค่อยหายไปเท่าไหร่ อ้าว ค่อนข้างจะขัดใจคุณแม่แล้วครับ ค่อนข้างจะขัดใจคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ครับ ก็เลื่อนรถไปได้นิดนึงนะครับผม ไม่ดีมาก ไม่ดีเท่าที่เธอ จะคบฉันต่อไป โอเคครับ ไม่ดีครับ ทางเราค่อนข้างมาไกลแล้วนะครับผม ผมเล็งตรงกลางอยู่นะฮะ เล็งตรงกลางอยู่ เราจะหมดทางหรือยังครับ หมดแล้วก็ตามยถากรรมนะครับผม ก็คงถ้าตายก็จำไว้ว่าตาหน้าคงต้องมาใหม่นะฮะ แล้ว Water Bolt เราก็พร้อมแล้ว ยิงมัน เราจะสังเกตเลือดเลยครับ เราโอ้โห เหมือนจะดูแลดูไม่ค่อยดี เอ้ยแต่มันครึ่งหนึ่งแล้วครับผม เราก็เหมือนจะสุดทางแล้วป่ะครับ ครึ่งหนึ่งของมันเนี่ย เลือดจาก400เหลืออยู่100กว่านะครับ หมดทางหรือยัง หมดทางแล้วครับ หมดชีวิตด้วยครับ เลือดมันหายไปครึ่งหนึ่งครับ แปลว่าเราต้องทำทางต่ออีกความยาวเดิมเท่านี้ อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน ถือว่าเป็นบทเรียน เทปนี้เราก็คงจะไม่แบบเป็น play through how to fight boss นะครับ แต่เป็นการที่ผมพยายามเรียนรู้กับชีวิตของตัวเอง อ่ะ ก็คือต้องผม จะไปวางบล็อกต่อนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในอีกไม่กี่วินาทีนี้ครับ บ๊ายบาย ผมเลยสงสัยจริงๆว่าไอ้ต้นลาวานี่มันโตยังไง ผมปลูกมาหลายวันแม่งไม่โตสักทีนะครับ อุตส่าห์เอาแช่ลาวาแม่งโตอยู่นิดเดียวเห็นไหมตรงเนี้ย ไปเว้ย ผมได้ไปขยาย ข้างล่าง ไม่มากนะครับผม แต่ผมคิดว่ามันอาจ จะดีพอสำหรับการสู้บอสมั้ง แล้วครั้งที่แล้วผมลืมเสก เพื่อนตัวน้อยของผมนะฮะ ผมลืม ยา ผมลืมทุกอย่างบนโลกนี้เลยนะครับผม เพราะนั้นก็ขอ AP แล้วครับ แล้วก็ไอ้พวกหัวใจอะไรที่อยู่บนพื้นเราจะตุ๊กตากูหายไปไหน เสียเวลาขออีกสักวิ โอเคครับ กลับมานะฮะ ผมเอา Star Fury มาด้วย ตามที่ดูจากยีเมียนะครับ เขาใช้ Star Fury ในการสู้ กูก็เอาด้วย เพราะว่าไหวเป็นคนทันสมัยและตามกระแสอยู่เสมอนะฮะ จะปล่อยไปไม่ได้หรอ ปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอ จะเปิดเจอ เหมือนว่าตุ๊กตาตอนนั้นจะเหลืออยู่ในเก๊ะ สักอันนึงนะครับ มันก็เลยตามเพื่อนๆกลับไปเวลาผมกดเก็บของสกายอยู่ทุกอย่างอยู่ wai4TH ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงออกไปจากเท้ากู อย่ามายุ่งกับกู โอ้โห ยิงตั้งเยอะ เดี๋ยวรอเลือด regeneration แป๊บหนึ่งนะครับ นี่กูใส่ Warding Band of Regen แล้วนะ ดูแม่งเพิ่มดู แค่เนี้ย โอ้โห โอ้โห เอาระหว่างนี้กูทุบบล็อกเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวมอนแม่งก็มาอีกเนี่ยอะช้าไงช้า เห็นไหมพูดปุ๊บก็มาแล้วเนี่ย ตัวเฮียอะไรยิงมา นั่นไงมาอีกตัว เอ้ย ตุ๊กตาเดี๋ยวขอก่อน ปล่อยเธอผ่านไป ว่าได้หรอ ได้อีกแล้วตุ๊กตาหนึ่งอ่ะทั้งวันละกูวันเนี้ยเลือดแม่งก็ลดอยู่เรื่อยๆ เอาไงครับคนไทยไปเลยไหม ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากเสี่ยงอ่ะ ปล่อยเธอผ่านไปคงจะไม่ได้นะครับผม เอา grenade มาด้วย เอาเสียอีก36เสร็จไหมวันนี้เสร็จไหมกูเนี่ย เสร็จไหมเทปเนี้ย เสร็จไหมไหนก็ไหนไหนก็ไหนไหนคีประยะห่าง ตรวจสอบระยะห่างของไววี่เอาไว้ให้ดี โอ้ย โอ้โห มึง ยิงทางไกล ยิงทางไกลพอของหมดแล้วนะครับ Star Fury มึงได้ผลไหมเนี่ย กูไม่เห็นดาวเลยนะครับ ดาวครับ ขอ support หน่อยนะครับผม และทำไมไอ้ที่กูยิงเป็นระเบิดวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวยิงใส่ตัวเองตายตายองตายอานะครับผม อันตราย อันตราย แล้วเราก็ได้มาเต็มนะฮะ อย่าลืม เอ้ย ฮังกี้ ฮังกี้ออกไปได้โปรดนั่นไง เสียเลือดฟรีเลย ฮังกี้เพลิสฮังกี้เพลิสขอมานะ เออ นั่นแหละ บินขึ้น บินขึ้น ยิงหมดหรือยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยิงต่อ ยิงต่อ หมดแล้ว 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 ใช้ธนู ใช้ธนู อย่า ค้างคาว please ค้างคาว กูกำลังทำงานของรัฐบาลอยู่รู้ไหม ของรัฐบาลอยู่รู้ไหม โอเค เลือดเรายังไม่ค่อยแย่ครับ เลือดยังไม่ค่อยแย่ มันยิงเลเซอร์ วิ่ง วิ่ง กระโดด ขึ้นลง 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 A B A B ซ้ายขวา ซ้ายขวา A B อะไรไม่รู้อะคอนท่าจำไม่ได้ละ พี่กูชอบกดนะครับ พี่กูชอบกดแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะ เพราะว่ามีคอมนะครับผม แล้วกูมาคุยเรื่องอะไรระหว่างที่สู้บอส เฮ้ย สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดี สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดี wai4TH ไม่ชอบ เฮ้ย มึงไอ้เหี้ยอย่าเสือกดี ไม่เอา ไม่เสือกลูก นี่ผมอุตส่าห์ไปนี่นะครับ โอ้ shit man โอ้ shit โอ้ เสียระยะมาเยอะเลยครับ ไม่ได้ทำ damage เฮ้ย กูไม่โดนได้เหรอเมื่อกี้ หมดแล้ว หมดแล้ว ธนูต่อ man ก็ damage ครึ่งหนึ่งแล้วครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยระยะห่าง ระยะห่าง เอ้ยโคตรรัวโคตรรัว ขอให้ได้เหรอวะครั้งเนี้ย หนอนสักทีดิเฮ้ย เอ้ย17 17 17 damage โอ้โหลูกหนึ่งค่อนข้างแสบๆคันๆเลยทีเดียว มองไม่เห็นแล้วครับมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่า ยังคง ฉันยังคงเดินที่รักเธอ มันเหลือน้อยแล้วครับ ทางก็เช่นกัน <laughs> ทางก็เช่นกันชิบหายโอ้ motherfucking shit motherfucking shit เลือดเหลือเท่าไหร่ 2,000 สรุปคืนต้องทำทางยาวกว่านี้ครับ และนั่นคือ episode 1ของ การพยายามฆ่า wall of flesh ผม wai4TH ขอบคุณที่รับชม เจอกัน episode หน้าไม่รู้ episode ไหน ยังอยู่เทปเดิม เดี๋ยวจะกลับมา อีกวันมะรืนครับ โชคดี บ๊ายบาย